วิถีกรุงเทพสวัสดีครับ ครับวันนี้จะเป็นคลิปต่อเนื่องนะครับจากที่แอดมินนะครับได้แนะนำเรื่องของปุ๋ยมูลสัตว์นะครับทั้ง3ชนิด นะครับ ก็ได้แก่ปุ๋ยมูลวัวนะครับมูลสุกรและก็มูลไก่นะครับซึ่งตามข้อมูลนะครับจากกรมวิชาการเกษตรก็จะพบว่า ปุ๋ยที่ให้ธาตุอาหาร NPK นะครับหรือไนโตรเจนฟอสฟอรัส และโพแทสเซียมสูงสุดก็คือปุ๋ยจากมูลไก่นั่นเองนะครับวันนี้เราก็จะมา แนะนำวิธีนะครับทำให้ มะนาวนะครับของเรานะครับลูกดกลูกใหญ่นะครับมีน้ำแล้วก็รสชาติดีนะครับเมื่อนำไปประกอบอาหารนะครับซึ่งสายพันธุ์ของเราก็ดีอยู่แล้วนะครับก็คือแป้นทวายโคตรดกนะครับซึ่งเป็นพันธุ์ทวายให้ผลผลิตนะครับออกดอกออกผลทั้งปีนะครับในวันนี้นะครับก็จะมาสาธิตนะครับสำหรับท่านที่ปลูกมะนาวแล้วนะครับอาจจะไม่พึงประสงค์กับกลิ่นนะครับจากการใช้น้ำหมักมูลวัวหรือมูลไก่หรือมูลหมูนะครับเพราะว่าน้ำหมักพวกนี้นะครับเขาก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวนะครับอันเนื่องมาจาก มูลนะครับก็จะมีกลิ่นนะครับอาจจะไม่ถูกใจในกลิ่นนะครับดังนั้นเราก็จะมาทำอีกวิธีหนึ่งนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการอีกแบบหนึ่งนะครับที่เราสามารถใช้การรดน้ำเปล่าเข้าไปนะครับพืชของเราก็จะเจริญเติบโตนะครับโดยเฉพาะต้นมะนาวของเรานะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสาธิตนะครับในการให้ปุ๋ยนะครับมูลไก่นะครับซึ่งมีธาตุอาหารเยอะอยู่แล้วนะครับอีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อให้เขามีผลผลิตนะครับแอดมินก็จะมาสาธิตต้นนี้นะครับต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่แอดมินนะครับได้ทำการตอนกิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเนื่องจากว่า ก็จะมีผลผลิตนะครับถ้าเทียบกับต้นนะครับแล้วก็กระถางนะครับซึ่งอันนี้เป็นกระถาง12 นิ้วนะครับไม่ใหญ่มากแต่ถือว่า เขามีผลผลิตนะครับมีลูกนะครับก็ เต็มต้นนะครับแล้วก็เด็ดไป กินนะครับ ไปใช้นะครับในการทำอาหารนะครับ หลายลูกแล้วนะครับก็ยังเหลืออีก ลูกซึ่งเนี่ยก็จะเป็นลูกใหญ่นะครับก็จะมาสาธิตขั้นตอนในการใส่ปุ๋ยมูลไก่นะครับแล้วก็ ใช้ เศษใบไม้นะครับทับเอาไว้นะครับแล้วก็สามารถรดน้ำธรรมดาได้นะครับเขาก็จะ ค่อยๆย่อยสลายปุ๋ยนะครับเพื่อให้พืชนะครับหรือต้นมะนาวของเรานะครับได้ดูดซับธาตุอาหาร NPK นะครับ ก็เริ่มต้นนะครับอุปกรณ์ของเราก็จะมีนะครับ ปุ๋ย ตัวนี้นะครับจะเป็นปุ๋ยมูลไก่นะครับหรือขี้ไก่แกลบนะครับซึ่งเราทำการ หมักเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะไม่มีกลิ่นไม่มีความร้อนครับพร้อมใช้ นะครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเศษใบไม้นะครับแล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็น เศษไม้นะครับเพื่อเอามาทับถมเอามาทับหน้านะครับเพื่อไม่ให้เวลารดน้ำเนี่ยมันกระดอนกระเด็นนะครับหรือว่าพวกสัตว์นะครับสัตว์ปีกพวกนกหรือว่าสัตว์อื่นๆมาคุ้ยเขี่ยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะเริ่มต้นด้วยการ พรวนดินนะครับรอบๆ บริเวณโคนต้นของเขานะครับ ซึ่งการพรวนดินเราไม่ต้องพรวนลึกมากเนื่องจากเขาจะมีรากอยู่นะครับ บริเวณนี้นะครับก็กระทบรากนิดหน่อยนะครับก็ ไม่ต้องไปพรวนลึกมากนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะใช้มูล นะครับ ก่อนที่เราจะใช้มูลครับ เราจะใช้เศษใบไม้รองนิดนึงก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้ รากของพืชนะครับ กระทบโดยตรงกับมูลไก่นะ เพราะว่ามันอาจจะเค็มหรืออาจจะ ทำให้เขา หยุดชะงักการเจริญเติบโตได้นะครับ ก็จะใช้ เศษใบไม้นะครับ เศษไม้นี่เราก็หมัก ทับถมเอาไว้เช่นเดียวกันครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเศษใบไม้ที่เราหมักเอาไว้ นะครับ ก็ผสมระหว่างหมักกับไม่หมักได้นะครับ เอาเท่าที่เรามีนะครับอันนี้ด่านที่1นะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะโรยด้วยปุ๋ยขี้ไก่แกลบของเรานะครับ ลงไปให้ บริเวณรอบๆนะครับ โอเคนะครับ ปริมาณก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเราใส่เยอะนะครับ เวลาเรารดน้ำนะครับ ก็จะอยู่ได้นานหน่อยนะครับ ก็อาจจะ2เดือน3เดือนใส่ทีหนึ่งนะครับ ถ้าเราใส่น้อยก็อาจจะต้องใส่ทุกเดือน นะครับ อันนี้เป็น อีกชั้นหนึ่งนะครับ เราก็จะตามด้วยเศษใบไม้เหมือนเดิมนะครับ เศษใบไม้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมาคลุมอีกชั้นหนึ่งไว้นะครับ คลุมอีกชั้นหนึ่งไว้ นะครับ ชั้นนี้ก็คือเวลาเรารดน้ำก็จะไม่ทำให้ มันกระดอนกระเด็นไปนะครับ ตัวปุ๋ยของเราด้วย แล้วก็ตัว เศษ ใบไม้นะครับ ก็จะปกคลุมไว้นะครับ ประมาณหนึ่งนะครับ นี่ โอเค ครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็น เศษกิ่งไม้นะครับชิ้นใหญ่นิดนึงนะครับเพื่อเอามาทับ นะครับไม่ให้เขา หลุดนะครับร่วงนะครับร่วงเวลาเรารดน้ำนะครับ ก็ใส่เท่าที่หาได้นะครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับเรียบร้อยนะครับนี่ก็เป็นขั้นตอนของการ ให้ปุ๋ยนะครับโดยที่เราสามารถรดน้ำเปล่านะครับน้ำก็จะไป กระตุ้นนะครับย่อยสลายในปุ๋ยมูลไก่นะครับที่เราทำการหมักไว้แล้วนะครับให้จุลินทรีย์ทำงานย่อยสลายแล้วก็ จะละลายนะครับเป็น น้ำนะครับให้กับพืชนะครับได้ดูดซับธาตุอาหาร NPK นะครับซึ่งเราก็พิสูจน์แล้วจากกรมวิชาการเกษตรว่าปุ๋ยมูลไก่ของเรามีธาตุอาหารสูงสุดนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นต้นที่เพิ่งทำให้ดูนะครับสดร้อนๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นต้นที่แอดมินทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะ2ต้นนี้นะครับซึ่งดูผลผลิตก่อนนะครับ ให้ดูผลผลิตของ ต้นที่แอดมินได้ทำไว้แล้วนะครับก็จะมีลูกเต็มต้นนะครับ น่าจะเกือบทุกกิ่งนะครับ ทั้ง2ต้นนะครับซึ่งแอดมินก็จะทำลักษณะเดียวกันครับแต่อันนี้ก็จะใช้นะครับพอเราเปิดดูก็จะเห็นว่า ก็จะมี ตัว ปุ๋ยขี้ไก่แกลบของเรานะ แล้วก็กลบด้วยด้านหน้าเวลารดน้ำจะได้ไม่กระทบ นะครับอันนี้อีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ก็จะมีผลผลิต เช่นเดียวกันครับ เกือบจะทุกกิ่งทุกดอกทุกมุมนะครับ เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ลักษณะเดียวกันครับ ก็จะมีนะครับ แล้วก็มีลูกร่วงก็ทำเป็นปุ๋ยไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการสาธิตนะครับของการให้ ปุ๋ยนะครับแล้วเวลาเรารดน้ำเราก็รดธรรมดาเนี่ยครับรดน้ำเปล่าธรรมดานะครับแค่นี้นะครับเราก็จะมีมะนาวนะครับที่มันสามารถออกลูกนะครับเนื่องจากว่าพันธุกรรมเขาดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเรามาเติม น้ำเติมปุ๋ยนะครับให้ต้นไม้ของเรานะครับโดยเฉพาะต้นมะนาว พันธุ์ดีอยู่แล้วก็คือแป้นทวายเหมือนกันโคตรดกนะครับก็จะทำให้เขาให้ผลผลิตนะครับให้กับเรานะครับก็ปลูกแค่ต้น2ต้นนะครับก็จะมี มะนาวใช้โดยไม่ต้องซื้อเลยนะครับ ครับวันนี้ก็มายกตัวอย่างสาธิตนะครับวิธีการนะครับให้ปุ๋ยนะครับขี้ไก่แกลบนะครับซึ่งมีธาตุอาหารเยอะให้กับมะนาวของเรา เพื่อให้มะนาวของเรานะครับเจริญเติบโตนะครับแล้วก็ออกผลผลิตให้เราเก็บกินนะครับตลอดปีนะครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ